โอเคนะครับ โจทย์ข้อนี้ก็เป็นโจทย์ที่ผมคิดว่ามันไม่ได้ยาก เป็นการเช็ค concept การตกแบบสมมาตร การตกแบบสมมาตรเนี่ยหรือการยิงแบบ projectile แบบระดับสู่ระดับคืออย่างนี้ครับ ถ้าเราถ้าเกิดเรายิงนะครับวัตถุหรือเคหะวัตถุต่างๆที่มี ที่พุ่งขึ้นจากผิวนี้นะครับ แต่มันตกลงผิวนี้เรียกว่าการตกแบบสมมาตร โอเคไหม แต่ถ้าเป็นตกลักษณะแบบนี้ครับ การตกลักษณะยิงบนนี้ปึ้งตึ้มอย่างเงี้ย อันนี้คือคนละระดับแล้ว คือมันเป็น asymmetry ก็คือแบบไม่สมมาตร โอเคปะนะครับ การตกแบบที่ผมพูดถึงเมื่อกี้มันก็คือการตกแบบ สมมาตรหรือ symmetry โอเคเนาะ ทีนี้หลักการก็คืออย่างนี้ครับว่าการที่มันจะตกนะครับที่ระดับเดียวกันนะครับหรือที่ระยะ R เดียวกันนะครับหรือเขาเรียกว่า range หรือพิสัยเนี่ยนะครับแสดงว่าอะไรครับแสดงว่ามุม x แล้วก็มุม y ตัวนี้บวกกันต้องเป็น เก้าสิบ องศา นะครับหรือเป็น pi ส่วนสอง radius โอเคปะนะครับข้อ A เนี่ยเขาถามง่ายๆว่าเขาถามหามุมนะครับมุมมุมน้อยที่สุดนะครับก็คือ ก็คือ low trajectory คือคือมุมนี้แหละครับมุม มุม theta min ส่วนตัวนี้คือมุม theta max ครับ โอเคไหม theta min บวก theta max จะต้องเป็น เก้าสิบ องศาโอเคปะทีนี้ผมจะทำการนะครับหา ผมจะหาว่า อันดับแรกก็คือหา นะครับหา หา theta min ก่อน ถ้าหา theta min หรือหาเซตาน้อยที่สุดเนี่ยนะครับเราจะต้องพิจารณา รูปนี้นะครับ โอเคไหมอย่าลืมนะครับไดแกรมนี้คือเราไม่คิดแรงต้านของอากาศ โอเคว่ามันจะเป็นโค้งพาราโบลาแบบสวยงามโอเคไหมนะครับเพราะฉะนั้นนะครับการตกแบบสมมาตรเนี่ยนะครับมันจะมีสูตรสำเร็จที่คุณต้องรู้นิดนึงก็คือ เอส เอ็กซ์ เท่ากับ u กำลังสอง sin สองเซตาส่วนด้วยกันกับ g ใช่ไหมนี่คือสูตรที่คุณต้องรู้ เอส เอ็กซ์ คือก็คือ range หรือพิสัยครับจากจุดที่คุณยิงจนถึงจุดที่มันตกเป็น R โอเคไหม U กำลังสองก็คือเป็น วี ศูนย์ ยกกำลังสองเพราะความเร็วต้นขอให้เป็น วี ศูนย์ นะครับ sin สองเซตาครับก็ติด นะครับ ซึ่งเซตาตัวนี้เป็น theta minimum ผมจะห้อยด้วยตัวสัญลักษณ์ minimum แล้วก็ min หารด้วยกันกับค่า g รู้กันดีคือ เก้าจุดแปด เมตร per sec square หรือวันๆใช้เป็น สิบ โอเค เพราะฉะนั้นนะครับผมจะทำการแทนค่าของพารามิเตอร์ต่างๆนะครับลงไปในสมการที่ผมเขียนเมื่อกี้นะครับ ซึ่ง R ก็คือ range ของมันคือ ยี่สิบ เมตรครับใส่หน่วยให้เรียบร้อย v ศูนย์กำลังสองก็คือเท่าไหร่ครับ สามสิบ ใช่ไหมเมตร per sec ทั้งหมดยกกำลังสองคูณด้วยกันกับไซน์สองเซตา minimum หารด้วยกันกับ g ก็คือ สิบ นะครับ หน่วยก็คือเมตร per sec square ทีนี้ผมจะทำการย้ายข้างจัดรูปธรรมดาใช่ไหม ผมก็จะได้เป็น สองร้อย เมตรกำลังสองส่วนวินาทียกกำลังสองเท่ากับ เก้าร้อย เมตรกำลังสองส่วนวินาทียกกำลังสองไซน์สองเซตา minimum ทีนี้ผมจะทำการตัดนะครับ ตัดตัวนี้ใช่ไหม ผมก็ตัดหน่วยให้เรียบร้อยนะครับ ผมก็จะได้ว่าไซน์สองเซตา minimum จะมีค่าเท่ากับอะไรครับ สองส่วนเก้า โอเคป่ะ หลักการก็คือเราก็ take arc กับนี่ take arc ใช่ไหม ผมก็จะได้เป็นสองเซตา minimum เนี่ยนะครับ มันจะมีค่าเท่ากับ arc sin สองส่วนเก้า เซตา minimum จะต้องเท่ากับหนึ่งส่วนสองนะครับ หนึ่งส่วนสอง arc sin สองส่วนเก้า คุณก็ต้องกดเครื่องคิดเลขเอานะครับ หรืออาจารย์ไม่เครื่องคิดเลขเข้าคุณก็ตอบอย่างนี้ไป อาจารย์ก็ไม่ว่าอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณกดเครื่องคิดเลขออกมานะครับ คุณก็จะได้เป็น หกจุดสี่หนึ่งเก้า องศา โอเคไหม เพราะฉะนั้นคุณตอบข้อ A ได้แล้วว่า A เนี่ยนะครับ เซตา minimum เท่ากันกับ หกจุดสี่หนึ่งเก้า องศา แต่ทีนี้ข้อ B เนี่ยเขาถามหาเลยครับ ข้อ B นะครับ นะครับ ข้อ B ถามหา maximum ตามที่ผมได้บอกไปว่าเอามุมที่มันใหญ่คือมุมเนี้ยนะครับ มุมตัวเนี้ยที่ผมพูดไปแบบ y ใช่ไหม เอามุมนี้นะครับ ก็คือเซตา maximum บวกกันกับเซตา minimum เนี่ยนะครับ เราก็จะได้เป็น เก้าสิบ องศาใช่ไหม max บวกเซตา mean เก้าสิบ องศาหรือพายส่วนสอง radius ทีนี้พอผมได้แบบนี้เสร็จนะครับ ผมก็จะทำการแทนนะครับนำสมการที่หนึ่ง นำเซตา minimum ที่ได้จากข้อ A แทนลงไป แทนลงในสมการที่หนึ่งนะครับ เราก็จะได้เป็นเซตา max เท่ากันกับ เก้าสิบ ใช่ไหม อันนี้ผมย้ายข้างลบกันเลยนะครับ ครับ ลบกันกับ หกจุดสี่หนึ่งเก้า นะครับ หน่วยเดียวกันครับ หน่วยองศาเดียวกันใช่ไหม อันนี้องศา อันนี้องศา ดีกรีเป็นองศาเดียวกัน เพราะฉะนั้นจับลบกันได้นะครับ พอลบกันเสร็จเนี่ยนะครับ เราก็จะได้มา แปดสิบสาม จุดด้วยกันกับ ห้าสิบแปด ครับ โอเคไหม องศา อันนี้ก็คือ theta maximum เป็นคำตอบข้อ B โอเค เพราะฉะนั้นข้อ B ก็ตอบ แปดสิบสามจุดห้าแปด นะครับ ส่วนข้อ A ก็ตอบ หกจุดสี่หนึ่งเก้า นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดคุณนำนะครับ สองตัวนี้มาบวกกัน สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะมีค่าลู่เข้าสู่ เก้าสิบ องศา ซึ่งมันเป็นไปตามทฤษฎีที่เราโซกมา โอเคไหมนะครับ ซึ่งตามจริงมันมีการพิสูจน์นะครับ ซึ่งมันจะยุ่งยาก แต่ข้อนี้เขาเขาเขาไม่ได้ลง detail ในการพูฟถึงขนาดนั้นนะครับ ข้อนี้ก็ประมาณนี้ครับ ไม่ได้ยากใช่ไหม ก็แค่นี้